ครับวันนี้จะพาทุกท่านมาดูวิธีการแก้ปัญหา notbook อาการแป้นพิมพ์สลับภาษาไม่ได้นะครับ หรือตัวสลับแป้นพิมพ์ที่ Windows เนี่ยมันหายไปเลยนะครับ ปกติตัวนี้สามารถใช้งานได้ปกตินะ อาการที่เกิดขึ้นมันเกิดจากตัวอัปเดต Windows นะครับ พออัปเดต Windows เสร็จเรียบร้อยนะครับ มันคืนค่าเอง ทำให้ไม่สามารถสั่งสลับแป้นพิมพ์ได้ นะครับ ตัวสลับที่ตรงนี้ก็หายไป นะครับ ทีนี้การแก้ปัญหาทำยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับท่านไหนที่เจอปัญหาเหมือนกันเนาะ นะครับ ขั้นแรกเลยให้ท่านเข้าที่ This PC แบบนี้นะครับ กดเข้าไปเลย หลังจากเข้ามาหน้านี้นะครับ ให้ท่านกดเข้าไปตรงนี้นะครับ computer ตรงนี้ พอกดเข้ามาปุ๊บจะมีคำว่า Open Setting เห็นไหม กดเข้าไปเลยนะครับ เราจะไปตั้งค่าในตัวระบบของตัวเครื่องนะครับ พอเข้ามาหน้านี้จะเห็นว่าตัวตั้งค่าเยอะเลยนะครับ ให้ท่านเลือกคำว่า Time and Language นะครับ ตัวนี้ เนี่ยครับรูปนาฬิกาแล้วก็รูปภาษาเนี่ยภาษาที่เป็นตัวภาษาจีนตัว A เนี่ย กดตรงนี้เข้าไปนะครับ Time and Language พอกดเข้ามาปุ๊บนะครับ จะเจอหน้านี้ทีนี้ เป็นการตั้งค่าเกี่ยวกับ เวลาแล้วก็ภาษาเนาะ นะครับ เราจะเห็นว่าตัวนี้ยังอยู่ในการปรับตั้งเวลาอยู่ นะครับ แต่เราจะปรับภาษาคือตัวนี้ครับ ด้านซ้ายมือจะมีคำว่า language กดตัวนี้เข้าไปครับ พอกดเข้ามาตัวนี้ปุ๊บ เราจะเห็นว่า ในนี้มีเฉพาะภาษาอังกฤษเห็นไหมครับ อังกฤษอย่างเดียวเลย ไม่มีภาษาไทย ดังนั้นมันก็เลยไม่ให้ขึ้นปุ่มให้เราสั่งสลับนะครับ ดังนั้นเรากดเครื่องหมายบวกครับ เพิ่มภาษาไทยเข้ามาทีนี้ โอเค ตัวนี้จะเยอะหน่อยเนาะนะครับ เพราะว่าภาษาในโลกนี้มันมาทั้งหมดเลย เดี๋ยวขอเลื่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ท่านไหนที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆในช่องมีเยอะนะครับ มาเรื่อยๆนะครับ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะ เวลาลงคลิปจะได้แจ้งเตือนขึ้นมานะครับ เราก็จะได้รับความรู้ไป โอเค เดี๋ยวขอเลื่อนแป๊บนึงนะครับ น่าจะอยู่ในโหมดตัว T เนาะไทย นะครับ แต่ไทยนี่มันน่าจะเขียนมาเป็นภาษาไทยนะครับ นี่ไง เนี่ยครับ ตัวนี้เลย นะครับ เขียนทั้งไทยทั้งอังกฤษนะครับ ก็กด next ไป จากนั้นก็กด install ครับ Install แปลว่าติดตั้งนะครับ เพิ่มภาษาไทยเข้าไปเนี่ยครับ เพิ่มเข้ามาแล้ว หลังจากเพิ่มเข้ามานี่ปุ๊บนะครับ เราจะไปตั้งค่าสั่งตัวสลับนะครับ ให้เลื่อนมาทางนี้นะครับ ดูตัวนี้ครับ support นะครับ เป็นเลือกไอเกี่ยวกับการตั้งค่าตามเลือกที่ผมคลิกเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ จากนั้นให้เลือกตรงนี้อีกรอบนึงนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ พอเรากดเข้ามานะครับ ให้เรากดที่คำว่า input เนี่ยครับ language and key ตัวนี้นะครับ จากนั้นกดปุ่มตัวนี้อีกรอบนึงนะครับ กดปุ่มตัวนี้อีกรอบนึง อาจจะเยอะหน่อยเนาะนะครับ จากนั้นให้เลือกตามนี้เลยนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยให้เลือกเป็นตัวนี้ ให้เราเลือกเป็นมันจะเห็นคำว่าวงเล็บตัวหนอนไหมอยู่ตรงสุดตัวหนังสือครับ ส่วนฝั่งขวาเนี่ยให้เลือกเป็น not นะครับ จากนั้นกดโอเค เลือกตามนี้ เสร็จเรียบร้อยก็กดโอเคอีกรอบหนึ่งครับ เพื่อยืนยันการทำงาน โอเค เสร็จเรียบร้อย ทีนี้ปุ่มนี้โผล่ขึ้นมาแล้วเห็นไหมเนี่ยครับ ตัวนี้ขึ้นมาเรียบร้อย ถ้าเรากดปุ๊บ เราก็จะสามารถสั่งสลับด้วยเมาส์ได้นะครับ หรือถ้าเราอยากสลับด้วยแป้นพิมพ์เนาะนะครับลองพิมพ์ตัวนี้ให้ดูหน่อย เนี่ยครับ ลองพิมพ์ไป ถ้าเราสลับล่ะ ปั๊บเข้าไปนะครับ เนี่ย ตอนนี้มันก็จะพิมพ์ไทยแล้วล่ะใช่ไหมก็จะสลับไปสลับมาได้ปกตินะครับ โอเค ท่านไหนที่เจอปัญหานะครับ ก็ลองแก้ไขปัญหาตามนี้เนาะ หรือท่านไหนที่ลงวินโดว์ใหม่ก็ต้องทำแบบนี้นะ เพราะว่าเวลาเราลงวินโดว์ใหม่เนี่ย มันจะไม่ตั้งค่าให้อัตโนมัตินะครับ เราต้องมาตั้งค่าแบบนี้ อ่ะ โอเคครับ ก็มาฝากกัน เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดติดตามทุกท่านนะครับ เดี๋ยวพบกันครับ ขอบคุณครับ